เอาแหละก็แสดงที่แม่ก็ไม่ได้มาอยู่ในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งก็ ซึ่งเรามี skin ผมกลายเป็นอเล็กเฉยเลยนะนะเพราะเมื่อกี้ ผมไปเปลี่ยน skin อะไรมานี่แหละไม่รู้นะครับนะ ผมจะหา skin อเล็กไงผมจะทำคลิปอเล็กสตีฟแต่ผมเปลี่ยนใจตอนหลังอ่ะผมหา skin อเล็กไม่เจอ งั้นก็มาทำคลิปนี้แล้วกันนะนะเอาชีวิตรอดใน seed ที่แปลกประหลาดนั่นเองครับก็คือจะเป็นเลวินเลวินเลวินไปนู่นเลยครับนะ ซึ่งเป็น seed ที่แปลกประหลาดมากซึ่งเดี๋ยวผมค่อยทิ้ง seed ให้แล้วกันนะครับนะ ซึ่งก็ seed แล้วก็ เอาชีวิตรอดกันดีกว่านะครับนะซึ่ง ได้ spawn point ยังเจอ spawn ดิ เออ set spawn น่าจะ set spawn ตั้งนานแล้วนะครับนะ แต่ว่าผมมาเพิ่งมาเซตซึ่งมันจะเป็นแบบเลวินยาวไปเลยโอ้ตกตกตก ตกนะครับนะ โอ้ยมีเสียง fall damage มาทีหลังอีกนะครับนะ โอ้ยโอ้ยเสียวเสียวตกลงไปมากอะข้างล่างเป็นน้ำป่ะโอเคข้างล่างเป็นน้ำ โอ้โหแล้วภูเขาอะไรสูงขนาดนี้ โอ้โหมีบั๊กด้วยนะหญ้าไป generate บนทราย เออ เราขอขึ้นไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับนะโอ้ตรงนี้ก็มีเหรอโหข้างล่างมีนั่นด้วยนะเอาดอนไม้ชาร์ปไว้น่าตรงนั้นเจอไม้ละเดี๋ยวไปหาอย่าตกไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เล่นความเร็วด้วยเมื่อกี้ ผมไม่ได้เล่นความเร็วแล้วก็สเปคต่ำมาดีเออ โหมีตัวถือหอกด้วยแป๊บนึง ไปอมนี้โอ้โหซีดิ รถพยาบาลที่ไหนมาเออ ขอไล่ฆ่านี้หน่อยกัน โอ้โหตีไม่ถึงครับนะ มือเขาสั้น โอเคผมจะไปตัดไม้ตัดถึงไหมเนี่ย เอ่อ ตัดไม้ก่อนคือเมื่อกี้ผมจะทำคลิปอเล็กสตีฟไงแล้วก็ทีเนี้ยผมหากินอเล็กไม่เจอแล้วมันก็ ผมไม่รู้จะทำไงแล้วผมก็เปลี่ยนอะไรที่แหละ แล้วแล้วผมจะเปลี่ยนใจมาทำคลิปมันชื่อแบบนี้ดีกว่าแล้วก็พอมาเข้ามาเกมแล้วเนี่ยอยู่ skin อเล็กก็มาเฉยเลยอะไรวะโคตรงงนะ เออคือแบบมันจะเปลี่ยนแทนที่จะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นแหละเออ เพราะนั้นเป็น skin สตีฟตลอดเนี่ย ตอนเริ่มเกมเออ ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดก็ยากแล้วนะซึ่งช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยทำคลิปชีวิตจริงนะ ดูนะนะเดี๋ยวค่อยก็ยังคิดคลิปอยู่ทำนะเออคิดคอนเทนต์ซึ่งมาทำคอนเทนต์ Minecraft ก่อนเออ คอนเทนต์ คอนเทนต์ Minecraft ก็คือ คอนเทนต์เหมือนกันนะครับนะ ซึ่งมันมีหลายคอนเทนต์มาก ที่คนชอบดูทำนะ อย่างรีวิวอะไรอย่างนี้ เอามาเอาไม้มา ผมได้ไม้มาเก้าอันต้นไม้แบบนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย เอามาแหละ เรามาก็ตัดไม้ไอ้ทำไม้ ทำสติ๊ก ก็เสร็จแล้วก็ทำ pickaxe อ่ะ pickaxe แล้วผมจะไปตัดไม้เอ้ยตัดหินทำไมขุดหินไม่ใช่ตัดหินดิ ใจเย็น โหแล้วตรงนี้คือมันมีต่อไปยาวๆมันมันจะไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนะเท่าที่เห็นเนี่ยทำนะจะไม่มีจุดสิ้นสุดด้วย ซึ่งผมไปดูจาก ตาคิลเลอร์นะนะซึ่งผมไปดู seed มามันเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งหกหกนี่แหละทำนะหนึ่งหกเก้าสามสองศูนย์สี่แปดสี่ seed ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย seed นี้แหละ แล้วก็แล้วก็ seed แล้วก็ต้อง teleport ไปต้องแล้วก็วิธีเนี่ย ที พี ไปพิกัด หนึ่งสี่ห้าหกศูนย์อะไรนี่แหละโอ้โหแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็ตามด้วยหนึ่งสามสองหกเจ็ดนะ ลบด้วยนะลบด้วยนะแรกอะ Z X ลบนะไม่ใช่ X บวก แล้วนี่มืดตั้งนานแล้วโอ้โห ของตกปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว โอ้โหมืดแล้วเหรอ มืดเร็วเกินไปเปล่า โอ้โหไม่เร็วเกิน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวก่อนผมต้องลองผมต้องขุดลงไปแล้ว ผมต้องรีบขุดลงไปแล้ว ขุดเลยไม่ได้ ตัดไม้ตัดหินก่อนแล้วกันขุดหินเออ ตอกตอกตอกอ่ะ ซึ่งผมขอ ตรงนี้กันกลัว monster มันจะมาฆ่าเรา ระวังข้างล่างด้วยนะ คือข้างล่างมันเป็นอะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขุดลงมาลึกอยู่ ผมจะลองได้ไหมเนี่ยนึง เกมมันก็จะจะแบบบักๆหน่อย ได้ไหมได้โอเค สวย สวยป่ะ ตรงนี้มัน ผมรอลง โอ้ยข้างล่างมีสลามด้วย โอ้โหมันตายตายตายโอ้โหเรียบร้อย ไว้ให้รอดนะนะ ยังไงดี ฉันอัดคลิปมาห้านาทีละเอิมก็ โอ้ย อุ้ยสองหัวใจ คงไม่มี monster มานะ เอ้ยมีเสียงสลับลงหนีโดดลงน้ำหนีก่อนนะนะ ซึ่งผมว่าคลิปน่าจะ เริ่มไม่มีความ work ละ เฮ้ยมันมี slime มา สวยละ เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว seed แบบนี้ จริงๆมันจะทำ เทอย่างนี้ก็ขุดออกไป โอ้โหตรงนี้เป็นรูอีกเออทำโต๊ะครับซึ่งผมจะไม่เอาโต๊ะครับอันนั้นแล้วนะครับนะ เพราะข้างบนมันมีแต่ monster ล้วนๆเอามา ผมจะทำเป็น เปียกหิน เดี๋ยวรอเช้าเลยดีกว่าครับนะ โอเครู้สึกจะเช้าแล้วนะเฮ้ยเขาต้องข้างบนมีเสียง skeleton ด้วยอ่ะ น่าจะน่าจะแบบติดไฟนะครับนะผมไม่รู้เหมือนกันมันโดนอะไร น่าจะโดนไฟ น่าจะโดนเผาไหม้นะครับนะ โอ้โหข้างนอกนี่ก็ดูน่าไปจนภัยอยู่ นึกว่าไม่ record เห็นวินาทีมันไม่เดินนะครับนะ ใจเย็นน้ำ ทำถังน้ำมาวางละ เออ โอเคขึ้นมาได้ ตรงนั้นมีมีเพชรไหมน่ะ ผมก็รู้มีเพชรหรือเปล่าใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะแบบน่าจะต้อง ตรงนั้นมี redstone ด้วยผมไม่รู้จะทำอะไรนะงั้นเอามาก่อน ไม่เดี๋ยวผมตกอะไรอ่ะ มันจะเป็นบล็อกแน่เลยมีบล็อก อาจจะ bug เออ วิ่ง วิ่งโอ้ยเกือบนึกว่าลาวาตอนแรกนะ เอ้ยไม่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 ใจเย็น บล็อกน้ำผมว่าผมต้องอุดน้ำมาแหละ ตรงเนี้ย อ่าสวยแล้วก็ อ๋อต้องทำ pickaxe เหล็กก่อนผมต้องไปหาเหล็ก เหล็กมันมีที่ไหนโลกมาเอ้ยมีถ่านเอ้ยไงเหล็กโอ้โหผมไม่เห็นได้ไงเนี่ยผมนี่ตาถั่วจริง นี่บอกเลยว่าไม่มีเหล็ก โอเค โอ้เจอ lapis ด้วยทำนะ แต่เห็นเขาบอกว่า เขามีวิธีขุดเพชร มี monster ไหมเนี่ย อุดเลย ไม่ต้อนรับเลยซ้ำ มันจะตรงนี้บังธนู skeleton อ่ะ เห็นมันมีวิธีอยู่ว่าถ้าเกิด เอ้ยมันอ๋อมันขุดหินได้ ทำเตาผมขอทำอะไรให้ดีก่อนแล้วกันทำนะ ทำเป็นในพวก โอ้ยโอ้ยใจเย็น ขยับไปขยับมา ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แล้วก็ เตาเผา เตาเผาต้องขุดให้ครบ โอ้ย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  ประมาทไม่ได้ที่ผมบอกอะประมาทไม่ได้ฮะ โอเคมันดับแมกมาเรียบร้อย แต่ไม่รู้มันมีอีกหรือเปล่าลาวานี่ มันเป็นของบล็อกที่กวนที่สุดแล้ว แล้วทำลายไม่ได้ด้วยซ้ำ มันแข็งกว่า bedrock ด้วยเผลอๆเพราะว่ามัน เอา ที เอ็น ที ไประเบิดยังไม่ได้เลย แข่งประมาณ bedrock แหละแต่เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเลยแวบๆฟ้าๆ bedrock bedrock เมื่อกี้ผมเห็นสีฟ้าๆไม่รู้ แล้วผมตาฝาด เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆอ่ะ เหมือนเพชรเลยเมื่อกี้ ลองขุดตรงดูแล้วกันนะมา จะมีอะไรน่าสนใจเมื่อกี้เหมือนเห็นเพชรอยู่แบบ ผมอยากผมจะไม่ประมาทมากครับนะเพราะผมจะผม ไม่อยากเห็นลาวา มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ทำนะ มันเหมือนเพชรอะเมื่อกี้ แต่จะโอ้โอ้โอ้ยกาเวล ขุดออกมาไม่เจอเพชรแต่กลับเจอลาวาแทน อ้อมันหลอกเรา ไม่น่ามีนะ โอเคงั้นกลับแล้วกันมาจะ นึกว่ามีเพชร ผมจะทำ pickaxe เหล็ก เตาเผามา โอเคเตาเผา อย่างนี้สวย แล้วก็รอไปนะครับนะ ซึ่งก็แบบลาวานี่ก็ซึ่งพี่ไอ้กากๆนี้โยนทิ้งไปเลยไปแล้วกันอ่ะ น่ารำคาญ มันทำให้ของเต็มตัวโอเค โอเคได้มาครบสามแล้ว เอ่อ ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ เปิด โอเคน่าจะไปได้ โอเค พิกัดลบ แซด มันต้องสี่บล็อกใช่ไหมมันจะลองคำนวณหนึ่ง สองสาม สี่ แล้วก็ลบ y ลบ y หัวไม่น่า work ก็แหละนะนะ ไม่น่า work อ้าวมาเจอไอ้ตรงที่ขุดอีก ไม่น่า work แล้วนะนะ มันบอกว่าให้ลบ z ใช่ไหม น่าจะเป็นของตัว Java ทำมาแหละนะนะคิดว่า ถ้ามันไม่มีจริงๆถ้าเป็น Java ทำ แต่เมื่อกี้มันผมเห็นจริงๆนะขอไปดูภาพก่อน แล้วนะนะ มันอยู่ตรงตรงแถวดิสเลตเนี่ยผมเห็นอยู่ ซึ่ง map ไม่การที่ map ไม่โหลดช่วยเราได้จริงครับนะ นี่ไงผมเจอตรงนี้แหละมันอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงจริงด้วยนี่ไง ปะโถเอ้ย ซึ่งเมื่อกี้ใครเห็นมั่งก็มากดไลค์นะนะมันอยู่มันเป็นดิสเลตเพชรอะนะนะ เอ่อ ตรงนี้มาผมต้องทำ pickaxe เหล็กนี่ไง pickaxe เหล็กก็ทำแล้วนี่ว่าปัดโถ เดี๋ยวผมขอระวัง ลาวา ตรงนั้นมันมีลาวา โอเค ผมจะขุดแล้วกันไม่รู้มีกี่อันนะครับนะ ขุดมา โอ้ได้มีเยอะด้วย ผมไม่รู้ตรงนี้มันมีลาวาหรือเปล่า มันจะทำให้ปลอดภัยที่สุดทำนะ มีไหม แต่ผมไม่รู้ตรงนี้มีลาวาเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบแล้วเมื่อกี้ โอเคนี่ไงตรงนี้มีลาวา ถ้ากูตรงนี้คือ happy ending แน่ ใช้ pickaxe เหล็กดิ pickaxe เหล็กทนทานกว่าเยอะ โอเคได้มาสามก้อนก็ถือว่าดีแล้ว โอ้โห map ไม่โหลดช่วยเราได้นะนะ ช่วยเราได้จริง นี่วายแหละวายสิบเอ็ด เพชรยิ่งเยอะเลยนะนะ มืดอีกแล้วข้างบน ช่างมัน มันจะทำเป็น diamond pickaxe แล้วกันทำนะ diamond pickaxe เราจะไม่เข้า Nether นะ Nether มันวุ่นวาย มีทั้ง fireball มีทั้งอะไร มีทั้ง ghast เออ เอิม เอาอะไรจะทำอะไรดีนี้ redstone ด้วยเหรอ โอ้โห เกิน ในช่วงนี้โทรศัพท์ผมมันแปลกๆไงไม่รู้ นะ ซึ่งสมมาซื้อเครื่องใหม่ เออ เนี่ยหมดอีกแล้วโอ้ เถือเดียวไม่ได้เลยนะนะ แล้วอีกอย่างคือผมไม่มีซิมการ์ดในเครื่องนี้ไง ซิมการ์ดอยู่ในเครื่องวีโก้แล้ว แต่ว่าช่องผมมันยังมันยังไม่ถูกย้าย คือช่องใจดีแสนยังไม่ถูกย้าย ไปอยู่ไอ้เครื่องวีโก้ไอ้เครื่องเนี่ย เนี่ย อ่ะ ทำไม แต่มันยังอยู่ในเครื่องนี้อยู่ ซึ่งมันมีวิธีอยู่ปัญหาอีเมล อีมงอีเมลอะไรไม่รู้ ต้องต้องมาขอความช่วยเหลืออีก มันมันเดือดมากครับนะ อ่า ซึ่งก็นั่นแหละนะ ผมอธิบายสูงละ แต่ซึ่งช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ มันชอบ มาเพิ่มซิมการ์ดถอดซิมการ์ดแล้วผมต้องไปเริ่มใหม่ทำนะ เป็นหลายรอบแล้วเนี่ยทำนะ ไม่รู้เป็นไร โอ้ เหล็กไม่พอจะทำถังน้ำ เออ แล้วก็จะตักน้ำยังไงด้วย ไม่รู้ รำคาญน้ำตรงนี้อยากเอาออก ผมจะอุดตรงนี้ โอ้ย ไม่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  โอเค ผมวาง โหมันหัวมันติดหินโอ้ โอเคเพื่อความเซฟผมจะยืนตรงนี้ โอเคเอาเฮ้ยเอ้ยบันอ้อม รำคาญน้ำ มันจะหาผมเพื่อให้ว่ายลาวาโอ้โห ใช่ผมว่าคลิปนี้ก็จะแค่นี้แหละทำนะ โอ้พอเลยดีกว่า ซึ่งผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่าทำนะพอแค่นี้แหละ ซึ่งก็โอ้โหมีทักด้วยซึ่ง ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ อี พี นี้ก็ ซีได้แบบประหลาดนี้ ซึ่งผมก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจากลาผมไปดูอะไรทั้งอย่างก่อน นะก็จะมานี่กับ seed นี้นะครับนะ ซึ่ง seed ก็จะมานี่โอ้ยซึ่ง seed ถ้าใครขออาจจะแหลกหน่อยแต่ว่า พวกคนสเปคสูงๆนี่ก็จะแบบ คือ ใครเครื่องเทพนี่ก็อาจจะเอาอยู่นะมา ซึ่งใครซึ่งผมไม่ได้เป็นคนซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ด้วยซ้ำนะนะ เลยก็ เลือกไม่ได้นะนะ นั่นแหละครับอ่า ซึ่ง seed นี้ก็จะมานี่ซึ่งมันจะเป็นเลวีนยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ ใช่ไหมซึ่ง โอ้ยเหลือเกิน โหแมปไม่โหลดทำไม ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ยาวมากยาวแบบ ยาวไปเลยอะ่ะโอ้มีพีระมิดตรงนี้ด้วยนะนะ มันจะเป็นลงลงไปเลยโอ้โหเท่ เท่มาก โอ้วิ่งไปจุดที่แมปไม่โหลดมันก็จะติดอย่างนี้ด้วย เห็นไหมแมปไม่โหลดเนี่ย โห คือดูแมปดีแบบ แมปไม่โหลดทำนะ ซึ่งทีนี้ก็จะมาเนี่ยโอ้มีนี่ด้วย ไอ้รังโจรนะครับนะซึ่ง ก็เท่เหมือนกันอ่ะ ซึ่งนี่แหละนะซีดแบบนี้ก็เท่อยู่ ชอบนะ ผมชอบมาก ผมแต่มาจะแบบ ซึ่งตรงนี้มันก็แบบน่าจะเป็นอ๋อเฮ้ยแมปไม่โหลดมันโหลดแค่ครึ่งเดียวเอง เดี๋ยวนะ สมและโทรศัพท์เครื่องแบบนี้ ความกากนี่โคตรสูง เอ่อ โหโห ซึ่งตอนนี้มันเหมือนมันสิ้นสุดแล้วนะ แต่จริงมันไม่สิ้นสุดนะมา มันยังมีต่ออีกนะเนี่ย โหดิมันยังมีต่อ อ้าวเฮ้ย อ้าวหายไปละ ที่จริงมันไม่สิ้นสุดนะ มันยังมีต่อ แต่ตอนนี้แบบไม่โหลด นี่ไง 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 มันเหมือนมันจะสิ้นสุดแต่มันไม่สิ้นสุดนะ มันยังมีต่อต่อ ไปเลยครับนะ โห ซึ่งเท่มากครับนะ Seed แบบนี้ ซึ่งโห ผมสำรวจไม่ไหวแน่แบบนี้ ซึ่งมันก็แรนดอมนะ โอ้โห เกิน ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยทิ้ง ทิ้ง seed กับพิกัดไว้ให้ได้ให้ทุกคนแล้วกันนะตอนนี้บล็อกอะไรผมสงสัยมานานแล้วตั้งแต่หนึ่งสิบเจ็ดแล้ว Glorition คืออะไรไม่รู้ ครับนะคือผมก็ คิดว่าก็จะเป็นอะไรที่เป็นไฟๆแหละ ผมก็ไม่รู้เรื่องบล็อกเลยนะ ซึ่งมันก็จะมีบล็อกแปลกๆใหม่ในหนึ่งถึงเจ็ด นะอันนี้ก็หินน่าจะ sandstone ป่ะ sandstone ใช่ โอ้โห ดูดิ สมหน้ากากมากเลย เนี่ยมันบอกว่าไฟเต็ม นี่ไงไฟเต็มจริงด้วยเนี่ย เนี่ย ซึ่งผมปรับเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าภาษาไทยมันจะบอกว่า ไฟกำลังจะเต็ม โอ้โห ไฟผมน้อยมาก แทบจะไม่ต้องซื้อเลย เอาแหละ ก็คลิปจะประมาณนี้กันนะเอาเป็นว่าก็เอาเป็นว่ามีแค่นี้ก็ subscribe กดไลค์กดแชร์จะใหม่คลิปหน้า ในคลิปนี้เสียบ๊ายบาย ไปละวู้